อยู่ข้างใน โอ้ย โอ้ยทำไมต้องร้องไห้ด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะน้องเตียงก็จะมาเปิดกล่องนะคะ ทุกคนเป็นกล่องปริศนานะคะ ที่ เอฟ ซี นั้นได้ส่งมาให้น้องตุ๊กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนคือวันนี้น้องเตียงสอบนะคะ ทุกคนก็คือ น้องเตียงอะสอบ ภาษาบาลีถามว่ายากไหมอืมก็พอได้อยู่นะคะ ก็คือทาง TikTok อะถามน้องตุ๊กเข้ามาเยอะเลยว่าเอ้ยสอบบาลีบาลีคือยังไงอยากให้น้องตุ๊กรีวิวดูบ้าง โอเค ใครที่ติดตาม TikTok เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องก่อนนะคะ มี เอฟ ซี ส่งของมาให้นะคะ ก็คือแบบเป็นของที่แบบว่ามันมีค่าทางใจกับน้องตุ๊กมาก และมันนั้นก็มีค่าสำหรับน้องตุ๊กมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไร มาเปิดเบิ้งว่าข้างในมันมีอีหยังนะคะ ทุกคนอ๋อข้างในเป็นหนังสือนี่นะคะ กรุณาอย่าโยนเอ้ยเป็นหนังสืออะไร คือน้องเตงอ่ะแบบ เอฟ ซี รู้ใช่ไหมว่าน้องเตงอ่ะเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วก็แบบชอบอ่านเกี่ยวกับแบบต่างๆเนี้ยคือ เวลาว่างจะเป็นคนที่อ่านหนังสือหรือว่าแบบเพราะน้องเตงไม่มีหนังสือน้องเตงก็เลยแบบชอบอ่านใน Google YouTube อะไรค้นหาแล้วก็อ่านเองเงี้ยแล้วก็ถ้ามีสมุดถ้าให้ชอบจริงๆน้องเตงจะชอบอ่านในสมุดมากกว่า เพราะว่าหนึ่งมามันดีต่อแสงตาคือมันแบบว่าถ้าเราอ่านในโทรศัพท์อย่างเงี้ยทุกคนมันจะทำให้แสงโทรศัพท์อ่ะมันแบบทำให้ตาของเราอ่ะมันไม่ดีอ่ะมันทำแบบมันเอาพูดง่ายๆคือแบบแสงมันไม่ดีนั่นแหละน้องเตงก็เลยจะมาเปิดดูนะคะ ว่าข้างในมันมีอะไรเป็นเป็นสมุดแนวไหนนะคะน้องเตงก็จะมาอ่านดูอุ้ยกลัวบาดมือ วันนี้มีสอบนะคะ เป็นสอบบาลีนะคะ ก็อาทิตย์พรุ่งนี้ก็สอบสามวิชานะคะ ทุกคนบาลีไวยากรณ์หนึ่งแล้วก็กรรมฐานแล้วก็บาลีไวยากรณ์สองนะคะ สอบเยอะช่วงช่วงสองอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้า ช่วงนี้คือเป็นเวลาสอบนะคะ จากนั้นสอบเสร็จก็จะได้ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ปิดเทอมนะคะ ทุกคนก็คือปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ที่ไทยนะคะเรียน เอ้ย ที่ไทยนะคะ ปีหนึ่งมีสองเทอมนะคะ เทอมหนึ่งมีสี่เดือนค่ะ อะไร อยู่ข้างใน โอ้ย ไอ้อะไรเห็นแล้วโอ้ยโอ้ยทำไมต้องร้องไห้ด้วยเนาะนี่นะคะ สมุด แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งเอ้ยห้าร้อยบาททำไมมัน ดีใจ <laughs> ไม่คิดว่า เอฟ ซี จะให้ไงทุกคนแล้ว โอเค ตั้งสติตั้งสติ ไหว้ก่อนไหว้ก่อนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ ที่ส่งมาให้นะคะ ก็ ดีใจมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งห้าร้อยบาท โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ ก็น้องเตงจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาในการเรียนนะคะ เพราะน้องเตงก็ ประหยัดนั่นแหละทุกคนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองมาจะมาทำคลิปพูดถึงว่าเรียนที่ไทยนะคะ ทุกคนนี้หลายคนถามว่าน้องเตงใช้เงินวัน ใช้เงินเดือนละเท่าไหร่นะคะ รวมทั้งค่าไฟค่าหอด้วยนะคะ คือค่าหอของเตงอยู่กับพี่ปูสองคนใช่ไหมทุกคนก็คือเอ่อ เขาจะเรียกว่าอะไรคือถ้าแบบเอ่อ ก็จะหารครึ่งกันเงี้ยทุกคนอ่ะตีไปเลยเดือนละพันสำหรับค่าหอเงี้ยทุกคนทั้งรวมค่าไฟด้วยเลยนะคะสำหรับค่าหอค่าไฟค่าน้ำก็ตีไปเลยคนละหนึ่งพันต่อเดือน แล้วน้องเตงก็ พูดพูดตามตรงเลยน้องเตงใช้เงิน เดือนละสองพันบาท ทุกคนว่ามันเยอะไหมน้องเตงคิดว่ามันเยอะอยู่นะ น้องเตงใช้เงินเดือนละสองพันบาท รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าหอด้วย ก็คือหักไปเลยหนึ่งพันบาทสำหรับค่าหอ อ่าส่วนอีกหนึ่งพันน้องเตงก็จะใช้ทุกวันก็คือ ถามว่าของเสื้อผ้าได้ซื้อไหมก็ นานๆทีจะซื้อครั้งหนึ่งทุกคนนะคะ นับได้เลยว่าปีหนึ่งนี่ซื้อกี่ครั้ง นับได้เลยแล้วก็เอ่อ น้องเตงก็จะแบบชอบซื้อแบบพวกปากกาอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ แล้วก็หนึ่งพันบาทน้องเตงส่วนมากก็จะแบบ ออกเงินกับกับกับพี่ปู แล้วก็ส่วนมากจะไปเก็บผัก แล้วก็ไปหาซื้อของในโลตัสนะคะ แล้วก็มาไว้ในตู้เย็นแล้วก็มาทำกินเองนะคะ ทุกคนก็พอมันจะทำให้แบบประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าถ้าแบบไปซื้อกินอย่างเงี้ยมันก็จะแบบแพง แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำกินเองอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะประหยัดแล้วก็มันทำได้แบบ ในสิ่งที่เราต้องการด้วยนะคะ แบบนั่นแหละตาม รสชาติที่เราต้องการนะคะ ได้เงินหนึ่งเฮ้ยเนี่ยอยู่ได้เป็น อยู่สำหรับน้องเตงถ้า ซื้ออยู่ซื้อกินธรรมดาอยู่ได้เป็น เอ่อเกือบเดือน <laughs> เกือบเดือนนะคะห้าร้อยบาทมีค่ามาก สาธุ อ่าเดี๋ยวขอเก็บกันนะคะ เออทุกคนน้องเตงลืมบอกน้องเตงได้แว่นมาด้วยนะ อืมเพราะน้องเตงตัดคลิปมันต้องแบบมีแว่น และมาดูหนังสือสิ่งที่สำคัญกว่า นี่คือสมุด มาดูกันว่าข้างในเป็นสมุดเกี่ยวกับอะไรนะคะ ปลาย่าง หืม ปลาย่าง ดูแบบแค่อ่านแค่นี้ก็รู้ว่ามันต้องน่าอ่านมากแน่ๆ มาดูกันว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะกินข้าวกับอะไรนะคะ เย็นนี้ก็ แช่ปลาหมึกไว้แล้วนะคะแช่ปลาหมึกไว้แล้วก็คิดว่าจะเอา ว่าจะผัดกะเพราปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกมันเหลือตั้งแต่ตอนนั้นทุกคนจำได้ไหม ก็ว่าจะทำผัดกะเพราปลาหมึกกินกับข้าวเจ้าแซ่บๆนะคะ อะไรก็ทำไปเถอะทุกคนเพราะว่า กินแนวมันมีประโยชน์ด้วย แล้วก็ทำเองด้วยมันแบบ ไม่ต้องห่วงเรื่องสะอาดหรือไม่สะอาดด้วยนะคะ มาดูกันเลย นี่ หูย สมุดอย่างสวยอะ ดีมาก เอกุมาฮิเตโอ ฮิเดโอ โอกุมา ฮิเด ฮิเดโอ เกิดที่ เกิดที่โอตารุ โอตารุ ใน ฮอกไกโด อ๋อ ฮอกไกโด ปี เมื่อปีพศ สองสี่สี่สี่ เป็นผู้เริ่มเขียนการ์ตูนนิยาย เชิงวิทยาศาสตร์ในประเทศญี่ปุ่นจากเรื่อง อ่านไม่ออก ปลาย่าง เรามาอ่านกันว่าข้างในมันพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ โอ้มันเป็นภาษาจีนโด ใช่ไหม เปล่าเปล่าพูดผิด มันภาษาจีนมาก ฮอกไกโดเหรอ ฮอกไกโดก็ต้องเป็นจีนไหม ปลาไหม มันอาศัยการ อ๋อ อุ้ย เรื่องน่าสนใจมาก ต้องอ่านละ ไม่รู้ มีหลายๆคนถามน้องตุ๊กว่าถ้าให้เวลาน้องเตงอ่านสมุดอย่างเงี้ย ให้ทุกคนเดาว่าน้องเตงอ่านกี่ชั่วโมง ถ้าให้เวลากับการอ่านจริงๆอ่ะ มันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวมากเลยนะทุกคน ซึ่ง คือเวลาที่น้องเตงอ่านหนังสือใช่ไหม ช่วงแรกๆที่น้องเตงอ่านอ่ะ อย่างเช่นแบบน้องเตงเล่าแบบก่อนจะสอบใช่ไหม แบบเล่าวิชาแบบที่จะสอบเรียนเงี้ยน้องเตงแบบจะเล่าเล่าแบบเร็วๆไปเลยแรกๆอาจจะแบบพูดเล่าเร็วมากแบบพยายามอ่านให้มันเร็วอ่านให้มันคล่องแล้วให้มันเร็วเงี้ยทุกคน แล้วจาก อ่านที่แรกพอจับใจความได้อ่านที่สองก็เริ่มมาจับความหมายของมันว่าเออข้อนี้พูดถึงอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย น้องเตงต้องหาเวลาจริงๆเพราะน้องเตงถ้าจะอ่านหนังสือแบบพวกนิทานอย่างเงี้ยน้องเตงอยากอ่านที่แบบว่า ให้เวลากับมันจริงๆอ่ะทุกคนแล้วแบบว่าเออสักหนึ่งชั่วโมงในการอ่านอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆน้องเตงเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือแล้วพอเวลาที่อ่านหนังสือเงี้ย เวลาที่การพูดด้วยมันทำให้แบบพูดเร็วแล้วก็ <coughs> เวลาที่แบบเห็นตัวหนังสือขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้แบบ เราอ่านเร็วมากขึ้นแล้วก็อ่านคล่องแล้วก็อ่านง่ายด้วยจุดนี้แหละเริ่มจากจุดการอ่านนิทานหนังสือต่างๆนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรที่คิดว่าแบบมันยากอย่างเงี้ยทุกคนต้องเต็มอยากลองทำแบบให้มันแบบมันจะยากขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะคะก็พรุ่งนี้ก็จะสอบแล้วนะคะขอกำลังใจจากทุกคนด้วยเด้อเตียงก็ขอเตียงสอบผ่านนะคะแล้วก็ขอให้ได้เกรดดีๆด้วยนะคะไม่ถึงไม่ใช่เกรดดีนะหมายถึงเกรดดีๆนะคะทุกคนดีๆนะคะ ก็วันนี้ได้สมุดนะคะไว้อ่านขอหาเวลาว่างๆอ่านนะคะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะคะว่าเนื้อในของนิทานในสมุดในหนังสือเล่มนี้นั้นพูดถึงอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันหลังจากที่ตัวเองนั้นหาเวลาอ่านเสร็จก่อนนะคะก็น่าจะเป็นช่วง แต่อดใจไม่ไหวน่าจะเป็นคืนนี้ อดใจไม่ไหวหรอกทุกคนแบบมันมาอย่างนี้แล้วใครๆก็อยากรู้ว่าป่ายางมันมันน่าสนใจมากเลยในเนื้อแบบ ตรงหัวสมุดตรงข้อเขียนของเขาคือแบบน่าสนใจมาก คงไม่รอดคืนนี้แน่นอน <laughs> คงไม่รอดคืนนี้แน่นอนเลยทุกคน ต้องอ่านแล้วก็นี่ก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาก็คือเก็บไว้เรียนนั่นแหละทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าบางครั้งอ่ะ อาทิตย์หนึ่งน้องเตียงใช้แค่ ไม่เกิน บางอาทิตย์น้องเตียงใช้แค่แบบร้อยเดียวสองร้อยเองนะทุกคนเชื่อไหม เนี่ยอย่างเช่นอาทิตย์เนี้ยวันนี้น้องเตียงไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยในการกินข้าวหรือไปมหาลัยในการไปโรงเรียนเพราะน้องเตียงกินข้าวจากหอแล้วก็ไปเรียน นั่นแหละน้องเตียงก็เลยแบบไม่ได้เสียเงินเลยส่วนน้ำก็แบบเออซื้อเป็นแพ็คไว้แมนบอลแล้วจากนั้นก็คือ เราก็แบบเออกินนะคะแล้วมันก็ดีด้วยนั่นแหละประหยัดนะคะอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะทุกคนเพราะว่าน้องเตงก็ต้องประหยัดให้มากที่สุดเพราะน้องเตงก็แบบ หาเงินส่งเตงเรียนด้วยนะคะก็อยากมีเงินเก็บด้วยเพราะว่าอนาคตข้างหน้าน้องเตงก็อยากแบบเรียนสูงๆก็เลยแบบ อยากเก็บตังค์ให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยทุกคนนั่นแหละ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะแต่ไม่รู้ว่า เดือนหนึ่งใช้ประมาณสองพันทุกคนคิดว่ามันเยอะไหม น้องเตงกลัวว่าเตงใช้เงินเยอะนะคะสำหรับมุมมองความคิดของทุกคนทุกคนคิดว่าน้องเตงนั้นใช้เงินเยอะมากไหมแบบเออเดือนละสองพันอย่างเงี้ยรวมทั้งค่าหอค่าน้ำด้วยนะ อ่าฮะเฮ้ ขอบคุณมากๆนะคะอุ้ยดีใจหลายดีใจหลายคงไม่รอดคืนนี้แล้วแหละคงไม่รอด โอ้ยดีใจมากขอบคุณมากๆขอบคุณอีกครั้งนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีแล้วก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะขอให้ไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองนะคะสาธุ โอ้ยนี่แว่นตาที่ใส่นะ สวยไหมคะทุกคน อันนี้ก็คือ จำได้ไหมพัดลม เอฟ ซี มาให้นะคะ แบบเออ เอามาให้ในตอนนั้น อุ๊ยดันจมูกให้แบบจมูกดูเปล่งปลั่งมากเลยนะคะ นี่เป็นแว่นกันแสงมูเองก็แบบเออใช้ในการตัดคลิปนะคะ ทุกคนดูสิวสิขึ้น ประจำเดือนมาสิวมันขึ้นเต็มเลยนะคะ วันนี้ก็คือแดดไม่ค่อยแรงนะคะ ก็อากาศดีมากนะคะ ทุกคนนี่ ตรงหอนะคะ ก็จะแบบเออมีตรงนี้ปิดด้วยนะคะ นี่ ช่วงนี้นะคะคือแบบเริ่มสอบกันแล้วนะคะ แต่ละที่ก็เริ่มสอบแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วเตียงก็แบบเออกำลังสอบอยู่ด้วยเด้อทุกคนก็คือเป็น หลายวิชาประมาณแปดเจ็ดวิชาแหละที่วิชาที่ต้องเตียงเรียนนะคะ ก็คือประมาณนี้เลยนะคะ และการมื้อนี้ก็น่าจะเป็น คิดอยู่เมนูจะกินอย่างดี บ่เข้าใจว่าสิวมันคือมักขึ้นนำหลังแท้ อีหลี แล้วเตียงก็มักเอามือไปแกะอันเด แล้วก็แบบเป็นแป้วเป็นแผล นั่นแหละ ไม่เข้าใจว่าตัวอย่างสิวคือมักขึ้นในหลังแหงนะคะ ก็โอเคขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งด้วยค่ะเดี๋ยวเตียงขอตัวไป อ่านหนังสือก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนอดใจไม่ไหวแหงเดี๋ยวขอตัวไปอ่านหนังสือก่อน
อดใจไม่ไหวค่ะทุกคนน้องเตงก็เลยมาอ่านก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำอาหารสักขนาดเนี้ยใครจะไปอดใจไหวแล้วเนาะน้องเตงก็ไม่ได้อ่านเก่งนะคะ
น่าอ่าน แล้ว
ทุกคนบางตัวก็อ่านไม่ออกเหมือนกันที่อ่านไม่ออกก็จะ
ตัวไหน
search เข้าดูใน Google นะคะ ว่าตัวนี้อ่านออกเสียงยังไงถามว่าอ่านภาษาไทยยากไหมอืมจริงๆแล้วมันก็คล้ายกับภาษาลาวนะคะ
มีคนลาว
แต่ว่ามันก็จะยากกว่าภาษาลาวนั่นเองประเทศไทยนั้นมีพยัญชนะเยอะ
เพราะว่า คิดเมนูออกแล้วที่แรกน้องเตียงคิดว่าจะ ทำเป็นผัดกะเพราปลาทูใช่ไหมทุกคนนั่นแหละหยุดความคิดนั้นหยุดไปละก็เลยเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้แทนนะคะ นั่นก็คือ เอ่อเอ่อ แกงผักบ่ได้กินนานแล้วเด้ทุกคนนะคะ แกงผักแบบแกงแกงแบบขี้เกียจนะทุกคนเข้าใจไหมถ้าเป็นที่บ้านน้องเตียงจะเรียกว่าแกงขี้ค้าน แกงผักขี้ค้าน เพราะว่าอะไรมันเป็นแบบ แกงผักใส่แต่แบบปลาร้าแล้วก็ <coughs> เจ็บคอแฮง ใส่ปลาร้าแล้วก็ ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็กินได้เลยนะคะ คือนั่นแหละน้องเตียงนะแบบกลืนน้ำลายแล้วเจ็บคอแบบกินข้าวกลืนลงไปก็เจ็บคอจักแบบ กินอีหยังไปน้ำกินน้ำเย็นไหลกับโบจักเนาะเดี๋ยวนี้ก็พยายามมากินน้ำเย็นแล้วนะคะ นี่น้องเตียงสิมาเฮ็ดแกงผักกินเด้อเนาะผักที่เก็บมาอ้อมๆแอมๆแถวหอนี่แหละ มีผักขมผัก อ่ามะ เอ้ยผักอหย่างก่อคนอื่น เสียดายเด้เนาะ ผักก็แบบเน่าแห้งแช่ใส่ตู้เย็นเดี๋ยวติคิดว่า น่าจะได้ลงไปเก็บผักเพิ่มอีกแล้วแหละ ก็คือว่าสิไปเก็บผักอีตู่มาแกงใส่น้ำเนาะโอ้ยเดี๋ยวมาทาเบิ่งแนวกินเฮาแลงมื้อนี้กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเอ้ยปู่เพิ่นไปตลาดเนาะเอ้ยปู่เพิ่นก็ถามว่าเออตุ๊กตาโทรมาตุ๊กตาสิเอาหยังบ่สินะติก็บอกว่าเออซื้อยามาให้น้องตุ๊กแหน่เพราะน้องติหั้นน่ะรักษาตุ่มบนใบหน้าอยู่อะนะทุกคนก็เลยแบบ เอ่อให้เอ้ยปู่เพิ่นซื้อยามาให้เนาะเออยาก็หมดพอดีเอ้ยปู่ไปตลาดพอดีก็เลยเพิ่นฝากมาให้แล้วน้องติรู้สึกแบบท้องฮ้องหิวข้าวแห้งเดี๋ยวสิหาเฮ็ดแนวกินกินข้าวก่อนเนาะก็บอกไอ้ปู่แล้วว่าเดี๋ยวน้องติขอกินข้าวก่อนไอ้ปู่ก็บอกว่าเออกินก่อนเลยบางทีเออก็สิคิดจากข้างนอกมาเลยสินะ กะโลตัสหรือว่าแบบเออตลาดโรงเกลืออหย่างก็บ่ได้ไกลจากมหาลัยเลยเด้อเนาะก็ค่ารถไปก็ประมาณแปดสิบกว่าบาทเนาะแปดสิบห้า แปดสิบหกบาทเนาะแต่แบบนั่งไปนำกันสามคนมันค่ารถก็สิถูกเนาะถ้าแบบนั่งรถแท็กซี่ค่ารถก็สิถูกแต่ว่ามหาลัยเราก็มีรถเมล์ที่แบบว่าขี่ได้ฟรีเนาะคือแบบไปส่งอหย่างซี้นะอยู่สวนจตุจักรอหย่างก็ว่ากันไปสนามหลวงเนาะส่วนหลายมันจะแบบมุ่งสู่เข้ากรุงเทพหมดเลยแล้วก็บ่ได้เสียเงินจักบาทเด้อแบบฟรีเนาะบ่ได้เสียเงินจักกีบเลยเนาะที่สำคัญ แล้วก็มีรถรับส่งอาจารย์อีกบ่ได้เสียเงินจักกีบรับส่งอาจารย์นิสิตบ่ได้เสียเงินจักกีบแต่น้องติงเดินทางเข้ากรุงเทพหมดประมาณ นั่งรถฟรีเนาะ แล้วก็ขี่เรือข้ามไปอ่าทางวัด วัดอ่า วัดหยังก็จำบ่ได้แล้วนั่นแหละน้องติงแถวราชภาใหม่น้องติงขี่เรือแค่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดบาทเองทุกคนคิดเบิ่งว่ามันถูกแฮงถูกขนาดเลยนั่นแหละ แล้วคลิปนั้นก็โอ้มีคนเบิ่งฮอดแสนโอ้ยขอบคุณหลายๆดีใจแฮงเนาะเดี๋ยวเต้ขอตาเอ้ยเดี๋ยวเต้ขอตัวแต่งกินก่อนเนาะจะหิวหิวข้าวแฮงท้องฮ้องเพราะบ่ได้กินข้าวสวยมื้อนี้ เอ๊ะแต่กินก่อน